สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Long Drive เอไรของเรานะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์การขับขี่รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser ครับรถคันนี้เป็นรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและขนาดที่กระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและนอกเมืองเป็นอย่างยิ่ง สำหรับการเดินทางในวันนี้เราจะเริ่มต้นจากใส่ชื่อสถานที่เริ่มต้น และมุ่งหน้าไปยัง ใส่ชื่อสถานที่สิ้นสุด ครับเส้นทางที่เราเลือกในวันนี้จะมีการผสมผสานระหว่างถนนในเมืองที่คึกคัก และถนนทางหลวงที่ทอดยาวให้เราได้ทดสอบสมรรถนะของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser ในหลากหลายสภาพแวดล้อมครับ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นรอเรือถอถุง สองพันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานที่เริ่มต้น เรามาดูกันที่ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser กันก่อนเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าดีไซน์ของรถคันนี้มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมกระจังหน้าที่มีเอกลักษณ์และเส้นสายด้านข้างที่ดูปราดเปรียวทำให้รถคันนี้ดูทันสมัยและน่าดึงดูดมากๆครับ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นรายละเอียดภายนอกของรถในมุมต่างๆ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้ภายในก็ให้ความรู้สึกที่ดี และการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีและฟังก์ชันที่น่าสนใจมากมาย ที่จะช่วยให้การขับขี่ของเราสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นรายละเอียดภายในห้องโดยสาร ตอนนี้เรากำลังขับขี่อยู่ในตัวเมืองนะครับ จะเห็นได้ว่า สองพันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser มีความคล่องตัวสูงมากการควบคุมพวงมาลัยทำได้อย่างแม่นยำ และขนาดของรถที่ไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้การขับขี่ในสภาพการจราจรที่หนาแน่นเป็นเรื่องง่ายครับ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นการขับขี่ในเมือง และเมื่อเราออกมาสู่ถนนทางหลวงแล้ว จะสัมผัสได้ถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้ดี การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและช่วงล่างของรถก็ให้ความนุ่มนวล ทำให้การขับขี่ทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าครับ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นการขับขี่บนถนนทางหลวง ตลอดการเดินทางเราจะมีการพูดคุยถึงฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือระบบความบันเทิงต่างๆ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงศักยภาพที่น่าสนใจของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser อย่างละเอียดครับ ภาพวิดีโอสลับกับการพูดคุยถึงฟังก์ชันต่างๆของรถ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงใส่ชื่อสถานที่สิ้นสุด แล้วนะครับตลอดการขับขี่ สองพั พันยี่สิบห้า Toyota Urban Cruiser คันนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะที่ดีและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นรถจอดอยู่ที่จุดหมายปลายทาง หากคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอการขับขี่ของเรา และอยากติดตามชมรถยนต์รุ่นอื่น ๆ หรือเส้นทางการเดินทางที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Long Drive เอไรของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมการเดินทางของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม Long Drive ครับ